สวัสดีครับ สวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกๆคนด้วยนะครับ และวันนี้ผมจะมาเล่นเจ้า The Huntress นะครับผมก็สายนี้เนี่ยผมรู้สึกว่ามีคนขอให้เล่นกันเยอะมากนะ คือผมอ่ะเคย stream ใช่ไหมแล้วมันมีคนเอาสายนี้มาดัก stream ผม แบบว่าปาทีเดียวแล้วล้มเลยแล้วก็แบบหัวใจเงียบด้วยนะครับเวลาที่มัน reload ขวาน ทีนี้เนี่ยผมก็เลยคิดว่า เอ๊ะ สายนี้แม่งมันดูแบบมันทำให้เราแบบระแวงอะว่าแบบ killer มันอยู่ตรงไหน เพราะว่าเราจะไม่ได้ยินเสียงหัวใจทั้งเกมเลยนะครับผม คือมันจะทำให้ sur แบบระแวงแล้วก็แบบถ้าเกิดมาแบบว่าไม่ได้เป็นปาร์ตี้เนี่ยไม่ได้คุยกันเนี่ยคือมันจะแบบมันจะไม่รู้ตำแหน่งที่แบบแน่ชัดของ killer จริงๆครับ และผมก็จะเอาด่านนี้ไปด้วยครับ ด่านของเจ้า The Doctor นะครับ ซึ่งด่านของเจ้า The Doctor เนี่ยมันก็จะเป็นด่านที่แจ้งจุดกันยากมากๆนะครับ sur ต่อให้เป็น sur pro player คนไหนแม่งก็ยังแจ้งจุดกันยากอยู่ดีครับสำหรับด่านนี้ ผมบอกเลยว่าเหนื่อยนะฮะ sur เหนื่อยแน่นอนแล้วก็ set perk ก็จะมีอันนี้ครับเปิดตู้แล้วเห็นออร่าเนาะอันแรกอันที่สองก็คือ Deadlock ครับเผื่อแบบว่าเราไปเจอตี้ Survival ที่แบบว่าปั่นไฟไวๆอย่างงี้อันนี้ perk นี้ก็เป็น perk ที่ถ่วงเกมได้ดีเนาะแล้วก็อันที่สามก็อันนี้ Steelix อันนี้ก็คือเปิดตู้ไวนะครับมันจะทำให้เก็บขวานไวขึ้นด้วย แล้วก็ด่านนี้เนี่ยด่านด็อกเตอร์เนี่ยถ้าเกิดเราเอา perk นี้ไปครับอันนี้คือ perk ที่เด็ดเลยนะ perk ที่เด็ดเจ็ดย่านน้ำเลยนั่นก็คือสายลับจากเงามืดนะครับเราจะรู้ทันทีครับผมถ้าเกิด sur มันทำให้อีกาลั่นอยู่ระยะใกล้ๆเราโอ้โหยิ่งเราแบบไม่มีเสียงหัวใจ แล้วถ้าเกิด sur มันทำอีกาลั่นอีกเรียบร้อยโดนขวานแดงแบบไม่รู้ตัวแน่นอน จะเป็นยังไงไปรอชมกันในเกมเลยครับ Let's get it on man <laughs> เรายัง move on จากด่านนี้ไม่ได้ เพราะด่านเนี่ยตู้เยอะนะฮะ ตู้เยอะแล้วมัน combo กับ perk เราได้ดีเนาะ โอเคปาไปก่อนเลย ปาไปก่อนเลย แล้วเราก็เปิดตู้เลยครับตาม concept ของเราปุ๊บ อ่านออร่าดูซิ sur อยู่ตรงไหนเอ่ย อยู่ตรงนู้นคนหนึ่ง อยู่ตรงเครื่องนั้นคนหนึ่ง โอเค เดี๋ยวเราจะลองไปเครื่องนี้ดูก่อนนะครับ เครื่องใกล้ๆเนี่ย เซอร์ไพรส์ เฮ้ย เดี๋ยวนะ มองไปทางไหนอยู่ครับสุดหล่อ โดนไปก้อนเลยครับหนึ่งคน เฮ้ย โอ้โห มันจะชุบมือเปิดผมเกิน สวัสดีครับ baby step ไหนเนี่ย อันนี้คือ step ไหนครับ เมื่อกี้เหมือนจะมีคนเข้าตู้ตรงนี้ด้วยนะ ขอเปิดตู้ชิวๆ เปิดตู้ชิวๆ ซ่อนเสียงหัวใจก่อน ผมอยู่นี่ครับสุดหล่อ <laughs> ขอเปิดเพื่อซ่อนเสียงหัวใจอีกทีนึง โอเค มีคนอยู่นะเนี่ย มีคนอยู่ก็มาโอ้ย ซัดไปก่อนเลยหนึ่งที นะครับอยากจะเป็นฮีโร่ฮีโร่ อยากจะเป็นฮีโร่ฮีโร่ใช่ไหม ไอ้พวกนี้มันเด็กไฟฉายกันนะน้องๆ เนี่ยดูดิ มันอาจจะส่องไฟกันให้ได้เลย มองไม่เห็นนะสิว่าพี่อยู่แถวนี้ <laughs> อ่าเรียบร้อยจะคานมาหาเพื่อนจะให้เพื่อนช่วย แบบว่าส่องไฟให้ตึงๆหรอไม่ได้ไม่ทันหรอกครับคนหล่อ โอเค โอ้ยสัญลักษณ์สีแดง จารย์เจเล่นไปด้วยทำ quest ไปด้วยชิวๆเนี่ยเล่นไปด้วยทำ quest ไปด้วยชิวๆสเวฟ ผมปาเพื่อจะ reload นะครับเราจะเอาสถานะไม่รู้ตัวต่อ ซึม ซึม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  ผมว่ามันน่าจะมาลายนี้เชื่อป่ะ อ่ะสวัสดีครับ baby เต็มหน้าเต็มตาไปเลยแง่ <laughs> ใส่ jump scare นี่ก็สนุกเหมือนกันนะเนี่ย อ๋อโธ่ เรียบร้อยหมดใจไปแล้วหนึ่งคน killer เขาก็เซอร์เขาก็หมดใจได้ไหม คนเราก็มีการหมดใจกันได้บ้างอุ๊ยอุ๊ย อีกามันลั่นน้องๆ จะมาลายไหนนะ อีกาลั่นแปลว่าอะไร อีกาลั่นแปลว่าอะไร โอเคเห็นละ อีกาลั่นแปลว่ามีคน กำลังมายังไงล่ะครับเบบี <laughs> เก็บสี่ในระยะเวลาอันสั้นอุ้ยสายนี้เกียร์จัดน้องๆ โอ้โหโดนด่าแน่จารย์เจ ทำแบบนี้นิสัยแบบนี้ โอ้โหเซอร์ไม่ได้ปั่นเลยครับผมเนี่ยปั่นไปนิดเดียวแต่เครื่องยังไม่เสร็จสักเครื่องฮะบ้าบอ เรียบร้อย ผมว่าน่าจะมีคนร้อนแน่นอน ไอลีออนแบบนอนยาวๆไอลีออนบอกกูนอนยาวๆเอ้ยจะอุ้ม ไม่ต้องมายุ่งเลย ไม่ต้องมายุ่งเลย พี่จะอุ้ม พี่เป็นฆาตกรที่ใจโหดใจเหี้ยม you know ไม่มีการใจดีอะไรทั้งนั้นแหละ เราเกิดมาเพื่อฆ่าไม่ได้เกิดมาเป็นพระ จะได้ทำบุญทำดีรักษาศีล ไม่ใช่อย่างนั้นไม่ใช่อย่างนั้น พี่ไม่ได้เป็นคนจ้างสั้น you know เรียบร้อยกระทืบเครื่องก่อนชิวๆโอ้โห ผมว่านะ มีสิทธิ์โดนด่าว่ะเล่นอย่างเงี้ย แล้วแบบ perk อีกาเราทำงานดีมากครับ เวลาเซอร์มาใกล้ๆอีกาบินปุ๊บเรารู้เลยครับว่าเซอร์มันจะมาจากลายไหนเราแค่ดักลายมันให้ถูกแค่นั้นเองนะฮะโอ้โหเกมไวไปปะ เกมเริ่มไม่ถึงห้านาทีอะ <laughs> แล้วผมไปต่อกันแบบเรื่อยๆเลยเนาะอีกสักเกมสองเกมสามเกมสี่เกม อีกสักเกมหนึ่งดีกว่าแล้วอีกสักสองเกมดีอีกสักสามเกม ผมจะโดนด่าไหมน้องๆน้องๆคิดว่าไง จบเกมมาครับชักปลั๊กไปหนึ่งคนที่เหลือแต้มมากสุด ห้าพัน แล้วก็ จี จี ไปเลยครับผม เขาออกไปยังอ่ะยังมีครับดาวไว้ยังอยู่ครับกับเฟิงหมิน กำลังอ่าน perk ผมอยู่เอ๊ะไอ้นี่มันรู้ได้ไงวะอ๋อมีอีกาเหรอใส่รับจากเงามืดเหรอ เขา จี จี ว่ะเขาไม่ด่าว่ะโอ้โหตีนี้มันอีสปอร์ตจัดโอเคมาเราไปลุยกันต่อเลยครับ มาครับผมเกมที่สอง <laughs> ความตายกำลังจะมาเยือนพวกเจ้า พวกเจ้าจงเตรียมตัวกันไว้ให้ดีๆทำไมมันดูเบียวจังวะ เนาะดูเบียวอ่ะ <laughs> โอเคครับผมเดินไปก่อนแล้วกันเนาะ ค่อยเปิดจังหวะนี้แหละ เรายังไม่รีบเปิดมากสเวฟ อุ๊ อุ๊ อุ๊ย อุ๊ย ไปไหนครับ baby baby ไปไหนครับบอม อีกาลั่นเมื่อกี้น้องๆได้ยินไหม อีกามันลั่นข้างหลังเราเลย มันอาจจะอยู่ตรงนี้แหละเป็นไปได้ทางทฤษฎีสูงมาก โอเค เฮ้ยนี่มันแขวนที่เดิมด่านเมื่อกี้เลยปะเนี่ย ผมจะเดินแป๊บหนึ่งนะครับเพื่อให้ perk ผมทำงานโอเค จังหวะนี้แหละ perk มา จังหวะเซอร์ไพรส์ motherfucker you know baby สวัสดีครับผม <laughs> มีคนโลกแล้วหนึ่ง อีกาลั่น น่าจะวิ่งมาลายนี้นะครับผมคิดว่าเป็นไปได้ทางทฤษฎีสูงมากๆอุ้ยจูจัดเจ๊ป่าอะไรจังสั้นเหรอ ป่าบอแมนเลย เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ขอเปิดอีกทีหนึ่งเพื่อความแน่ใจ อ่านออร่าเฉยๆไม่มีอะไรมาก หมอเฮ้ยไอหมอนี่ไม่ไม่ไหวแล้วนะผมไม่ไหวแล้วนะ ซัดไปก่อนหนึ่งทีนะโอเคครับเข้าสู่ความมืดมิดเหมือนเดิมครับผม สวัสดีครับลุงบิวบรรลือฤทธิ์ ผมมาตีซ้ำให้ติดอันสถานะอันนี้ได้ไหม ไม่ก็ยัดมาให้เสียไปสักแผ่นหนึ่งเออยัดไปก้อนเข้าใจไหม ลุงบิว เจ็บทุกคนครับตอนเนี้ยผมบอกเลยสถานการณ์สื่อค่อนข้างย่ำแย่มากๆแล้วผมก็เปิดเลยครับผมเพื่อดูออร่าอีกครั้ง อุ้ยข้างบน แล้วไปเนียนข้างบนซะแล้ว ง้างมาแต่บางลำพู อยู่บางแค ช่วยแม่ขายข้าวมันไก่ไปอยู่หาดใหญ่ ขายข้าวขาหมู ไปอยู่อุดรนะกูร้องเป็นแล้วไง แบบน้องๆให้พี่เจร้องบ่อยจัดอะเพลงเนี้ยนะฮะ โอเค ป่าเล่นไปก่อนครับจากนั้นก็เปิดตู้ reload เพื่อเข้าสู่ความมืดมิดอีกครั้งแล้วปล่อยตายไปเลย เฮ้ยฮัลโหล ทำไมอ่ะ ขอเปิดอีกทีหนึ่งครับเพื่ออ่านออร่านะรอบเนี้ย เฮ้ยอีกาลั่น อีกามันลั่นครับผมทุกคน แล้วกูเดินเลย นี่ step เดิน step เขาก็เดินเป็นไม้คนเขาก็เดินเป็นไม้ นี่ไง เฮ้ย perk อีกามันก็ตึงเอาจริงๆเปล่า perk อีกามันก็ตึง นอกจากไมเคิลสาย jump scare ครับ กระต่ายก็ jump scare ได้แต่ต้องเลือกด่านหน่อยนะครับน้องๆเอาละตอนนี้เริ่มมีคนเริ่มหมดใจแล้วครับน้องๆ ผมสัมผัสได้เลย เริ่มมีคนเริ่มหมดใจ ขอเปิดครับเพื่ออ่านออร่าแล้วก็เติมขวานเข้าสู่สถานะความมืดมิด จิตปรุงแต่ง สวัสดีครับแบแบ ตึงๆครับผมเก็บสี่ในระยะเวลาอันสั้นไม่ถึงห้านาทีอีกแล้วเกมนี้เฮ้ย มัน โอ พี จัด Huntress สายนี้ รอยสักก็ไม่ช่วยบอกเลยนะฮะ เซอร์ยังอยู่เป็นเพื่อนอยู่ รอยสักก็ไม่ช่วยครับเจอ The Huntress สายนี้โอ้โหเก็บสี่ในระยะเวลาอันสั้นสองตาติดบ้าบอเด้อ เอาละครับผมจะโดนด่าหรือเปล่าจะบอกว่า camper หรือเปล่าหรือว่าอะไรยังไงเอาละพร้อมปะทะแล้วจบเกมมาแล้วก็ จี จี ครับผมตามธรรมเนียมของเกมนี้ จี จี แปลว่า good game นะครับเซอร์เขายังอยู่ จี จี ก็คือ good game นะครับเราพิมพ์ตอนจบเกมเพราะว่าเราจะได้บอกเซอร์ว่าเออเนี่ยเป็นเป็นเกมที่ดีนะมันเป็นเกมที่สนุกนะเออเราบอกไปอย่างนี้เนี่ยแต่ว่าเซอร์เขาอาจจะตีความหมายเป็นอีกแบบหนึ่งก็ได้นะครับแบบว่าอาจจะเป็นคำเหยียดหยามหรือเปล่าแบบมันไม่สนุกเลยนะมันไม่ good game กับเออมันไม่ good game กับมึงอะไรเงี้ยเออเซอร์มันอาจจะพูดด้วยความคันแขวแล้วก็กำมัดแล้วก็พูดแบบว่ากัดฟันอยู่นะน้องๆโอเคแต่เกมสองมันก็ไวไปฮะเดี๋ยวเราไปต่อเกมสามกันเลยดีกว่าครับผม คือด่านด็อกเตอร์แม่ง god จริงเลยฮะโอเค let's go เอาว่ะน้องๆ เซอร์ห้องนี้เซอร์ห้องนี้มันท้าทายมันบอกว่าเผลอไปส่องไฟใส่หน้าใครขอโทษด้วยนะเอา perk Lightborn มาเท่ากับกลัวไม่ใช่ Nurse เอาลงยากหน่อยนะนี่แล้วดูชื่อเขา Noob Lightborn พี่ไม่เอาไปอยู่แล้วแต่ว่าน้องจะเจอสายอื่นนะเฮ้ยนี่มันแก๊งไฟฉายเอาว่า ไหนไหนไหนผมพี่อยากรู้แล้วว่าแบบว่า <laughs> พี่ไม่ได้เล่น Nurse อ่ะพี่จะเอาน้องลงหรือเปล่าแหมตั้งชื่อแบบว่ามันล่อตีนจริงๆแต่พี่เซตด่านไปไงเขาเอาด่านมาสู้ป่ะ เฮ้ยเขาไม่ได้เอาด่านมาสู้ด้วยนะอ่า อ่าเผลอไปส่องไฟใส่ตาใครต้องขออภัยด้วยเหรอคุณจะเอามาเก็บแต้มแต่ผมไม่เก็บแต้มกับคุณเพราะว่า คุณจะโดนผมเชือดยังไงล่ะ เอาละ ผมว่าเซอร์รอบนี้เขาน่าจะน่าจะตึงนะดูจากชื่อเขาอะ ชื่อเขาแบบนูบไลบงนูบไลบอลอะไรเงี้ยมาก็ปาขวานทิ้งไปก่อนจากนั้นตามคอนเซปต์ครับเก็บเปิดตู้ แล้วก็อ่านออร่าหาตัวผู้ร้ายไง เฮ้ย ไม่เจอใครเลยเหรอ ใช่ปะเนี่ย นี่ผมเปิดไม่เจอแต่ว่าอีกามันลั่นไง อีกา เฮ้ย แล้วกูซัดไปก่อนหนึ่งทีโอ้โห เฮ้ยตรงนั้นอีกาลั่นเหมือนกัน ใจเย็นนี่ไงหัวใจมันเงียบไงครับ หัวใจพี่มันเงียบไงน้อง เด็กไฟฉายหรอ นี่ไงเด็กไฟฉายหรอได้ข่าวอ่ะพวกเราอ่ะ พวกเราก็เด็กไฟฉายเกิน เอาล่ะล่วงไปสองในระยะเวลาสั้นคนที่สามกำลังจะตามไปผมบอกให้เลย คนที่สามยืนแถวนี้แหละ คนที่สามกำลังจะตามไปนูบไลบอลนูบไลบอลแหละครับสุดล่อ ก็มาดิครับ แหมไม่ใช่เนิร์ดเอาลงยากหน่อยนะนะจ๊ะ <laughs> พี่ไม่ใช่เนิร์ด แล้วล้มไปสามในระยะเวลาอันสั้นไง ผมว่ามันก็มีงงกันบ้างอะตอนเนี้ย ผมว่ามันต้องมีงงกันบ้างอะ ขอเปิดก่อนนะเติมของ คุณมน คุณมนมาอยู่ไหนแล้วคุณมน ลุกขึ้นมาละ อ่าผมคิดว่าเขาวิ่งเขาน่าจะวิ่งมาลายนี้นะคิดว่า ไปไหนแล้วนะ โอ้โหคุณมนกลางหัว แล้วยังไงแล้วยังไงแล้วยังไงต่อคนสุดท้าย คนที่ชื่อเจ้าแมวเหมียวเจ้าแมวเหมียวเสี่ยวสวัสดคนสุดท้ายในวงการอุ๊ย แล้วผมเจอ <laughs> แล้วผมเจอแล้วไง คนสุดท้ายในวงแอบก่อนแอบก่อนแอบก่อน เอ๊ะ เหมือนเขาว่าเขาเห็นนะ เตง ว่าจะโอ้ยสะบัดแรงไปแล้วคนสุดท้ายไงคนสุดท้ายไง <laughs> ขอตบมือด้วยความสะใจนิดนึงเนี่ยเหรอเนี่ยเหรอจะมาบอกว่าไม่ใช่เนิร์ดก็ยากหน่อยนะขอดูแต้มหน่อยเถอะไอ้นูบไลบอลน่ะแต้มมันเท่าไหร่ <laughs> อยากจะรู้จริงๆ <laughs> บางอาจมาดูหมิ่นหนอดูหมิ่นกระต่ายสายปลาทีเดียวล่ม สะใจว่ะ กระต่ายตัวนี้มันไม่มีหัวใจโทษที เดวิดคิงยังอยู่ที่เดิมปะ แล้วเดวิดคิงมันยังอยู่ตรงนี้ตรงที่ที่เรารักกันไหมมันไม่ไปไหนเลยไงมันแบบมันมั่นคงในความรักจัดๆนะฮะ มันมั่นคงจัดๆเอ้ยหาเสาไม่เจอ โอ้โหอย่างนี้ดิ้นหลุดนะเนี่ย แล้วผมควรจะทำยังไงดีถ้าเขาดิ้นหลุด ผมก็คงต้องไล่เขาต่อใช่ไหมแล้วมันไม่หลุดไง แล้ว มันไม่หลุดแล้วผมซ้ำศพด้วยตามคอนเซปต์คน taste ดีเฮ้อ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  ยังไงลงมาลงมาถ้าไหวก็ลงมาแค่นั้น เดวิดบุหรี่คายก่อนก็ได้ไหม เรียบร้อย เล็งที่หัวหนึ่งดอก ผมว่า ตานี้แบบแม่งด่าผมแน่ผมว่ามันด่าผมแน่แบบเซตฉากมาไม่ได้เก่งหรอกอะไรเงี้ย ก็คอนเทนต์ไหมล่ะบางทีอ่ะก็อยากได้คอนเทนต์บ้างไหมล่ะ <laughs> อ่าเรียบร้อยครับทุกคน มาดูกันดีกว่านะครับว่ามือไฟฉายอันดับหนึ่งของโลกเขาจะด่าผมไหม โอ้โห ดูแต้ม แต้มพันเก้าแต้มสองพันแต้มสองพันแต้มสองพันเจ็ด ไม่ได้เล่นไหนนะนูบไลฟ์บอลคนนี้ครับ นี่ ไม่ใช่เนิร์ดก็เอาลงยากหน่อยนะจ๊ะเข้าใจไหม
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน บอกตรงๆนะ ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
เออ เรียบร้อยครับผม เราก็จบเกมมาแล้วก็ จี จี เป็นมารยาทเหมือนเดิมเหมือนเดิมครับผมกูดเกมครับผมไปหมดแล้วเหลือแค่น้องเจ้าแมวคนเดียวนะครับที่ยังอยู่ในห้องนะ กระต่ายสายนี้มันเกินต้านจริงๆว่ะโอเคครับผมก็เป็นยังไงกันบ้างครับจัดให้สามเกมติดๆเลยนะสำหรับวันนี้แต่ว่ามันก็เป็นเกมไวอ่ะเนาะเออเพราะว่าผมแบบฝีมือผมมันอาหารการรามเกียรติ์สถานสุริยจักรผมคือสุริยคาตมาอาละวาดพวกปฏิปักษ์ไงนะครับสำหรับวันนี้ลาทุกๆคนไปเพียงนี้ก่อนครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายครับ see you ครับผม